ห่อหมกหัวปลีใส่ไก่ ใส่โครงไก่ อร่อยอร่อยมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่าเราใส่อะไรบ้าง อันนี้เป็นโครงไก่หนึ่งโครงนะคะ คือตัวเล็กๆหน่อยค่ะ ก็จะมีหัวปลี หัวปลีนี่ใหญ่มากเลยนะคะ ประมาณสักกิโลหนึ่งอะค่ะ อันนี้คือเครื่องแกงของเขาก็จะมีพริกแห้ง อ่า แล้วก็ตะไคร้หั่น แล้วก็เอามาตำเข้าด้วยกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยเราจะใส่หอมแดงลงไป และตามด้วยข้าวเบือหรือข้าวสารข้าวเหนียวเอาไปแช่น้ำค่ะ อันนี้จะเป็นขั้นตอนการเตรียมหัวปลีนะคะ เราจะหั่นหัวปลีแต่ว่าเราจะบีบมะนาวลงน้ำก่อนเพื่อที่จะให้หัวปลีเขาไม่ดำ เดี๋ยวเราจะตัดไส้ของหัวปลีออกนะคะ เราไม่เอาค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะหั่นแล้วก็จะแช่ แช่น้ำมะนาวเนี่ยค่ะไว้ น้ำผสมมะนาวเนี่ยค่ะไว้ เขาจะได้ไม่ หัวปลีจะได้ไม่ดำ หลังจากเราเตรียมหัวปลีเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะมาหั่น ผักชีลาวกับต้นหอมค่ะ หั่นชิ้นเล็กหน่อยก็ได้ค่ะ แล้วก็ไปเตรียมไว้ เสร็จเรียบร้อยเราจะเอาครกมา หลังจาก ที่เราเอาหัวปลีไปล้างอีกน้ำหนึ่งก่อนนะคะ เพื่อที่เขาจะได้ไม่เปรี้ยว แล้วเอามาตำผสมกันค่ะ แล้วก็ใส่พริกแกงที่เราตำเมื่อกี้ลงไป แล้วเดี๋ยวเรามาปรุงกันนะคะ อันนี้คือผงนัวนะคะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำปลาร้าค่ะ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะมีเติมเกลือไปค่ะ แล้วก็จัดการตำให้เขาเข้ากัน ต้องตำนะคะ เพราะว่า ส่วนผสมจะได้เข้ากันดีค่ะ หลังจากเราตำส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว เราก็จะใส่ผักที่เราหั่นเมื่อกี้ลงไปค่ะ แล้วก็ตำอีกรอบหนึ่ง ก่อนที่เราจะตักใส่ชาม แล้วไปไปห่อค่ะ อาจจะหลายขั้นตอนอยู่นะคะ แต่ว่า อร่อยมากค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะเตรียมไว้แล้ว เดี๋ยวเราไปเตรียมใบตองค่ะ ใบตองเนี่ยเราได้ ทำการในลนไฟให้มันนิ่มแล้วนะคะ แล้วก็ตัดหัวตัดท้าย เราจะใช้ใบตองสองแผ่นต่อห่อหนึ่งนะคะ เอามาวางซ้อนกัน แล้วก็ทำการห่อเลยค่ะ โครงไก่หนึ่งโครงกับหัวปลีหนึ่งหัวเนี่ย เราจะได้ห่อแบบห่อหมกแบบเนี้ยหกอันค่ะ ซึ่งก็ได้เยอะอยู่นะคะ แล้วเราก็จะพับหัวพับท้าย ก่อนที่เรา จะ เอา ใบตองยาวๆอีกแผ่นหนึ่ง มาเนี่ยค่ะมาวาง เพื่อที่เราเวลาที่เรากัดไม้จิ้มฟัน มันจะทำง่ายขึ้นค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยหนึ่งห่อ เราก็จะทำอย่างนี้จนกระทั่ง จนหมดเลยนะคะ ซึ่งก็จะได้ จำนวนหกห่อ ก็ก็ได้เยอะอยู่ ถ้ากินไม่หมดเราก็จะเก็บใส่ตู้เย็นไว้ได้ค่ะ ไอ้ห่อหมกแบบนี้ค่ะ คือก็จะไม่เสียง่าย เราก็จะทำอย่างนี้ค่ะ ไปจนเสร็จเรียบร้อย เราได้ตั้งน้ำไว้แล้วนะคะ พอน้ำเดือดเนี่ยเราก็เอาลงนึ่งเลย เอ่อ เราจะสังเกตว่าเมื่อไหร่ที่เขาสุกเนี่ย กลิ่นหอมเขาจะออกมาเลยนะคะ เราก็ไปเปิดดูได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูนะคะว่า ห่อหมกหัวปลีของเราหน้าตาเป็นแบบ ไก่ก็เปื่อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ หน้าตาน่าทานแค่ไหน ห่อหมกไก่ ห่อหมกโครงไก่ใส่หัวปลีค่ะ